สวัสดีครับ วันนี้นัดก็อยู่กับน้องนาทีอีกแล้วนะครับหนึ่งคันในไทยนะครับ เช่นเคยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 4708 SP ทีมช่างเราเช็คบิวสภาพใหม่นะครับ เปลี่ยนกระดองใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดของคูโบต้า L5228 เลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ งบไม่เยอะนะครับมีเงินสดนะครับ ไม่อยากไปผ่อนไปดาวน์นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้สามารถออกผ่านธกสได้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับคูโบต้า L4708SP นะครับ บิวแปลงโฉมเป็น L5228 พร้อมกับหางใหม่นะครับ ราคาค่าตัวเพียง 439,000 นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบอ่ะสตาร์ทในโลกฟังเสียงเครื่องหน่อย นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ทีมช่างเราเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดใบดันก็ยังเป็นชุดของ 47 นะครับเบาๆเบาๆ หางขึ้นลงหน่อยลูกหางขึ้นลงหน่อยนะครับ ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะครับเดี๋ยวพื้นเป็นรอยอ่ะขึ้น ปึ๊บนะครับ ชุดธงชุดท้ายเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ แขนหลังก็จะเป็นแบบ 47 เหมือนเดิมนะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,436 ชั่วโมงการทำงานไปเลย ตัวนี้ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นขนาด 4 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ 8 วาล์วนะครับ ใครสนใจ 47 แรงนะครับ 47 แรง SP อัพโฉมอัพเกรดนะครับ มาจัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นคูโบต้า L5228 ราคาเพียง 439,000 นะครับ 439,000 นะครับ เกียร์เกอร์เข้าง่ายครับ ดูชุดไฟนะครับ ชุดไฟตาต่างๆนะครับ ก็เช็คให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ สนใจสามารถมาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ